ให้น้องเองมันควรรู้ไหมจากที่ไหน
จ้า
ขนมเป็นน้ำ
ขนมน้ำมีข้าวเหนียวถั่วดำ
สลิมนั่น
สลิมไม่มี จ้า แตงมะเขือ มะเขือ
ลุงวันอยากกินขนมจีนไหม ไม่กิน แกงเขียวหวานนะไม่เอา
เขียวหวานไก่ 15 จ้า
กินแต่ข้าวเหนียว
40 จ้า ขอบคุณค่ะ 60